ครั้งนี้พามาเยี่ยมชมบรรยากาศสถานที่ที่หนึ่งค่ะ เรียกว่าแซงเคอร์บาร์คาเฟ่ตลาดพลูนั่นเองนะคะ เป็นสถานที่แนวสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ท่านใดที่ชื่นชอบแนวนี้นะคะ รับรองค่ะ โดนใจแน่นอนค่ะ มีทั้งบรรยากาศที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็มีสถานที่ให้ชื่นชมฮกลกซิ่วด้วยนะคะ ที่เจนจินำเรื่องราวดีๆมาเล่านี้ เจนจิบอกอยู่เสมอค่ะว่าเจนจิมีครูอาจารย์ที่คอยประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้นำธรรมะสองภาคนี้ นำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ แล้วท่านก็สามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงมาแล้ว รวมไปถึงท่านมีประสบการณ์ จึงนำมา แนะนำบอกต่อให้กับเจนจิแล้วกับกัลยาณมิตรท่านอื่นๆค่ะ แล้วเจนจิเห็นว่ามันเป็นเรื่องดี จึงนำมาบอกต่อให้กับทุกๆคนไงคะ เรื่องราวของธรรมะสองภาคนั้น มีภาคเหนือสามวิสัยที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอำนาจลึกลับ จับต้องไม่ได้ มองไม่เห็นเป็นรูปธรรม คนรุ่นหลังๆก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดก็เป็นได้นะคะ เชื่อไหมคะว่าถ้าไม่ศึกษาให้ดี ไม่ศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ เด็กรุ่นหลังจะมองว่าบรรพบุรุษของเขาสร้างนิยายขึ้นมาหลอกลวงเขา เขาจะไม่หลงเชื่อเด็ดขาดเลยล่ะค่ะ ไม่ศรัทธาอย่างแรง จนกระทั่งขาดสติ ขาดสมาธิ ไปจนถึงขาดปัญญาค่ะ เพราะไม่มีความรู้ที่แท้จริง ท้ายที่สุด เด็กรุ่นหลังๆก็จะมองว่าเป็นเรื่องงมงาย ทีนี้พอเด็กรุ่นหลังๆขาดปัญญา เขาก็จะไม่มีความอุตสาหะในการเรียนรู้เรื่องของเทพเทวดา ตอนนี้ เรื่องแบบนี้ก็จะเสื่อมสูญสลายหายไปกับกาลเวลาแน่นอนค่ะ เทพที่พาพวกเขามาเกิด จนกลายมาเป็นขันธ์ห้า หรือว่าร่างกายของเรานี่แหละค่ะ ก็จะมีปรากฏการณ์ปฏิกิริยาบางอย่างที่ทำให้ถูกบีบคั้น กดดัน อึดอัด จนกลายเป็น กรรมเก็บกดนั่นเองค่ะ อำนาจพวกนี้ยังมีอยู่จริงนะคะ และไม่เลือนหายไปด้วยค่ะ ทุกๆท่าน แล้วเราจะปล่อยให้คนรุ่นหลังมาลบหลู่เรื่องเทพเทวดากันเหรอคะ ไม่เหมาะไม่ดีแน่ๆเลยล่ะค่ะ เอาแบบนี้ดีไหมคะ ถ้าคนรุ่นหลังเขาไม่ยอมรับเรื่องเทพเทวดา เราก็แค่นำเรื่องเทพมาเปรียบเทียบกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ไปเลยค่ะ เราต้องมองกันไกลนะคะว่าการที่นำเอาพลังทั้งหมดจากเทพเทวดาทุกๆพระองค์ค่ะ เทียบเคียงกับความมหัศจรรย์ ของสิ่งผลิตที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆในยุคดิจิตอลนั้นนะคะ เพราะคนรุ่นหลังจะไม่สนใจเรื่องเทพ เรื่องสวรรค์ เรื่องนรกกันแล้วล่ะค่ะ เราก็ต้องยอมสร้างผลงานไว้ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานของเราได้ศึกษาต่อไปกันสิคะ ยังไงก็ตามนะคะเจนจิมีครูที่คอยประสิทธิ์ประสาทความรู้ในเรื่องราวแบบนี้ ให้ได้รับรู้เข้าใจอย่างถ่องแท้แน่นอนค่ะจนทำให้เจนจิเนี่ยมีปัญญาแตกฉานขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกๆท่านช่วยกันคิดพิจารณานะคะอย่าเพิ่งเพ่งโทษใส่กันค่ะว่าเจนจินำอะไรมาเล่าค่อยๆนำกลับไปคิดนำกลับไปทบทวนแล้วมาช่วยกันแสดงความคิดเห็นว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นไปได้ขนาดไหนหรือเป็นไปไม่ได้ก็สามารถ ตอบโต้หรือโต้แย้งกันได้ค่ะเจนจิรับรองค่ะเจนจิไม่โกรธไม่เพ่งโทษแน่นอนค่ะ อย่างไรเสียเราจะได้นำไปวิเคราะห์และก็พิจารณากันต่อไปนะคะ วันนี้ขอเล่าแค่นี้ก่อน จริงๆขอบคุณเสื้อตัวใหม่นี้ที่ ผู้ติดตาม ในรายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิ นำมามอบให้เพื่อใส่ทำรายการนี้ค่ะขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะ ฝากรายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิไว้ในดุลยพินิจด้วยนะคะแล้วคุณจะรู้ค่ะว่าเรื่องราวเหล่านี้สามารถพลิกชีวิตกลับชีวิตของคุณไปในทิศทางที่ดีแน่นอนค่ะ ธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิสวัสดีค่ะ